ขอความสุขความเจริญ ที่มีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาประจำวันนี้ ก็คงเป็นปัญหาของครูสอนจริยศึกษาอีกเช่นเคยท่านถามว่าการที่พระไปถึงบ้านโยมแล้ว ยืนรอเพื่อให้โยมใส่บาตร ทั้งๆที่โยม ไม่ได้มายืนคอยที่หน้าบ้านเลย พระยืนคอยจนโยมต้องออกมาใส่บาตร วงเล็บเปิดโยมเคยใส่บาตรเสมอวงเล็บปิด ถามว่าสมควรหรือไม่ คือประเด็นตรงนี้ที่จริง คนถามก็คงจะไปเห็นเอาเฉยๆ แต่ในกรณีที่พระต้องยืนคอยอย่างนั้น หมายความว่าโยมได้ปรารถนาไว้ ว่าให้มารับบาตรที่บ้านประจำ ทีนี้การไปรับบาตรนั้น บางวันก็พร้อม โยมก็มารออยู่ ก็ตักได้เลย บางวันไม่พร้อมแต่เป็นสัญญาใจ ที่พระก็ต้องตระหนักว่าโยมได้ อาราธนาให้มารับบิณฑบาตประจำ ก็ต้องรอ ทีนี้ถ้าวันใดที่โยม เกิดไม่สบายหรือเกิดมีธุระ ก็อาจจะสั่งคนในบ้านเอาไว้ ให้จะบอกพระด้วย การที่เราจะมาตัดสินเราเพียงว่าพระไปยืนรออยู่หน้าบ้าน แล้วก็พบว่าโยมตักบาตรอยู่เสมอนั้นไม่ใช่ประเด็นที่พระต้องรอหรอก แต่ตามปกติแล้วพระก็เดินไป แต่ว่า เมื่อโยม นิมนต์หรือว่ารออยู่หรือว่า นัดหมายกันไว้ตกลงกันไว้ โยมก็จะออกมารับพระโยมก็จะออกมาตักบาตรแล้วพระก็จะรับบาตร คือการบิณฑบาตไม่ใช่เรื่องของความขาดแคลนอะไรนักหนานะฮะ แต่พระท่านก็เดินไปเรื่อยๆมีคนตักท่านก็รับไม่มีคนตักท่านก็เดินไปเรื่อยๆเห็นเวลาสมควรท่านก็กลับ ก็เท่านั้นเอง แต่เข้าใจว่าบรรยากาศที่ครูถามเนี่ย มันเป็นบรรยากาศดังกล่าวคือว่าระหว่างพระกับโยมเนี่ยรู้กัน การรับบาตรในแนวนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนั่นแหละ มีพระเถระรูปหนึ่งชื่อติสสะ โยมนิมนต์รับบาตรประจำที่บ้าน โยมมีอาชีพเป็นนายช่างแก้ว พอดีวันนั้นปรากฏว่าโยมทำอาหารช้า เขาก็นิมนต์ขึ้นไปรออยู่ที่บ้าน ก็นั่งรออยู่ที่บ้าน แล้วก็เวลาใกล้ๆกันนั่นเอง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ส่งเจ้าหน้าที่ให้เอาแก้วมาเจียระไน นายช่างแก้วกำลังหั่นเนื้อนะฮะอย่าลืมมาตอนนี้กำลังหั่นเนื้ออยู่ มันต้องกินเวลาอีกนาน จึงกว่าจะตักบาตรได้ นายช่างแก้วก็รับด้วยมือที่เปื้อนเลือด แล้วก็วางเอาไว้ตั้งใจจะเข้าไปล้างมือข้างใน พอดีนกกระเรียนตัวหนึ่งที่เขาเลี้ยงไว้ที่บ้านเห็นแก้วก็นึกว่าเป็นชิ้นเนื้อ ก็มาจิกกลืนเข้าไป พระท่านก็เห็น แต่ว่าท่านก็ไม่บอกพอนายช่างแก้วถาม นายช่างแก้วก็เหมาว่าพระขโมยแก้วไป ก็กลัวราชภัยในที่สุดก็ใช้วิธีการทรมานพระด้วยประการต่างๆ ขันชะเนาะที่ศีรษะจนเลือดไหลออกมาทีเดียว นกกระเรียนพอเห็นเลือดก็วิ่งรี่เข้ามาก็ดูดดื่มเลือด นายช่างแก้วกำลังยั่วมากก็เลยเตะเอานกกระเรียนตาย พระก็ถามว่าให้ช่วยดูหน่อยว่านกกระเรียนตายหรือยัง นายช่างแก้วไม่บอกหรอกแต่บอกว่าท่านก็จะตายเหมือนนกกระเรียนเหมือนกัน ก็ทำให้พระรู้ว่านกกระเรียนตายแล้ว จึงบอกว่าแก้วนั้นนกกระเรียนกลืนเข้าไปแต่อาตมาไม่กล้าบอก เพราะกลัวโยมจะไปฆ่านกกระเรียนเพื่อเอาแก้ว นายช่างแก้วก็จัดการผ่าศพนกกระเรียนก็เจอแก้วอยู่ในท้อง กลัวบาปกรรมเหล่านั้นมากขอขมาลาโทษพระเถระ พระเถระท่านบอกว่ามันโทษใครไม่ได้หรอก คือเป็นเรื่องโทษของวัฏฏะคือการที่ท่านต้องเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันก็มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น และจากนั้นท่านก็อธิษฐานใจไม่ยอม รับบาตรในลักษณะนั้นอีกต่อไป ก็ใช้การเที่ยวบิณฑบาตตามปกติ ใครจะตักก็ตักไปตักก็คือไม่ตัก แต่บาปกรรมในคราวนั้นแหละก็ปรากฏว่า นกกระเรียนตายไปเกิดในครรภ์ของภรรยาในช่างแก้ว ภรรยาในช่างแก้วนั้นมีจิตใจที่อ่อนโยนต่อพระเถระ ห้ามปรามสามีด้วยประการต่างๆเพราะว่า ก็เห็นกันมาตั้งนานแล้วท่านไม่มีกิริยาอาการอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควร โดยจิตใจที่อ่อนโยนเนี่ยก็เป็นเหตุให้ตายไปบังเกิดบนสวรรค์ นายช่างแก้วก็ตกนรก พระเถระเองก็ โดยทุกขเวทนานั้นแหละ ก็ไปรีบเร่งบำเพ็ญเพียรก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ไป ผลธรรมเนียมการรับบาตรในแนวนี้มันมีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ ทุกส่วนของประเทศไทยนะ ในกรุงเทพก็มีเยอะนะฮะ ที่โยมเขาภาวนาพระไว้2 รูปบ้าง3 รูปบ้าง4 รูปบ้าง5 รูปบ้างก็แล้วแต่ ให้มารับบาตรที่บ้าน แต่ว่ารับบาตรหมายความมันก็ที่เดียวนะฮะ ที่เดียวแต่ท่านก็ต้องไปบิณฑบาตต่อ แต่ในสมัยโบราณเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นเลย คือหมายความว่าท่านนิมนต์ในลักษณะนั้นแล้วเขาก็ตักให้จนพระฉันอิ่มนะ รุ่งเช้าก็ทำอย่างนั้น มันเป็นเรื่องของศรัทธาของชาวบ้าน กับการทำหน้าที่สงเคราะห์ประชาชนของพระ เพราะชาวบ้านจึงเรียกว่าพระมาโปรดสัตว์คือมาบิณฑบาตเนี่ยก็เรียกว่าโปรดสัตว์ เพราะประเด็นที่ ครูก็ถามเนี่ยคือว่าเดินไปเห็นแต่นั้นเอง แต่ไม่ได้ศึกษารายละเอียด เพียงแต่ว่า หาโอกาสจะโจมตีพระหน่อยก็ว่ากันไป ตามปกติวิสัยของเขานะฮะ ข้อต่อไปถามว่าการใส่บาตรนั้นต้อง ให้โยมนิมนต์พระจึงจะเข้าไปรับบาตรหรือพระเดินเข้าไปหาโยมเพื่อรับบาตร อันนี้ก็อย่างที่บอกมันแล้วแต่กรณี นะกรณีที่โยมภาวนาไว้ก็ถ้าโยมยังไม่ออกมาก็ต้องเดินไปรอ ทีนี้ในกรณีที่โยมกำลังตักบาตรอยู่แล้วก็ตักหลายที่ พระเดินไปก็ดูว่า อาหารเหล่านั้นจะถึงลำดับของท่านหรือไม่ ก็ถ้าเห็นว่าจะถึงก็ รอแล้วก็เข้าไปรับบาตรตามลำดับของพระที่มายืนรออยู่ คือบางทีบางคนนี่เขาตักบาตรวันเป็นสิบสิบ เป็นร้อยๆตักกันเป็นมหากรรมเลย เพราะพระก็ต้องรอเป็นแถวแหละ ถามว่าเดินเลยไปได้ไหมมันไม่ได้ คือชาวบ้านเขาจะเสียความรู้สึกคล้ายๆกับพระรังเกียจเขา เขาเรียกว่าเดินบิณฑบาตไปตามลำดับ แต่ว่า ในกรณีที่โยมไม่ได้ภาวนาไว้หนึ่ง โยมไม่ได้มารออยู่หนึ่ง แล้วก็ โยมไม่ได้ตักบาตร ประจำ ท่านก็เดินเลยไปตามปกตินั่นแหละ คือมันไม่ใช่ จะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะฮะคือวัดต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ได้ลำพังตามอาหารบิณฑบาต ส่วนใหญ่ก็ต้องมีการปรุงอาหารเด็กก็ต้องปรุงอาหาร บิณฑบาตนั้นได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ ตอนเช้าอาจจะไม่ต้องปรุงแต่ว่าตอนเพลก็ต้องปรุงแหละ หรือไม่ปรุงก็ซื้อ นี่คือเป็นเรื่องปกติธรรมดาใครที่ใช้ชีวิตพระอยู่ก็จะเจอสภาพเหล่านี้ ดังนั้นในการจะตัดสินว่ายังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในขณะนั้นๆ ถามว่า ในการบวชนั้นถ้าเป็นชายไทยไม่บวชจะผิดหรือไม่ ทั้งนี้เพราะผู้บวชไม่ศรัทธา อันนี้ที่จริงมันมีความขัดแย้งกันเองเนี่ยครับ คือหมายความว่าการบวชเนี่ยเป็นเรื่องของศรัทธา ใครปรารถนาจะบวชก็บวช แล้วเขาก็ไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าคุณจะต้องอยู่กี่วัน แต่ตามปกติแล้วเนี่ยวัดที่เขามีการจัดการศึกษาอบรม คนถ้าปรารถนาจะบวชอย่างน้อยก็ต้องอยู่สัก15 วัน แต่บวชสั้นเกินไปวัดมันช่วยอะไรไม่ทัน เช่นบวช3 วันบวช7 วันอย่างเงี้ยมัน พูดจาอะไรกันไม่ทันนะสึกไปก่อน วัดส่วนหนึ่งท่านก็จะกำหนดเป็นเกณฑ์เอาไว้ว่า ถ้าจะบวชก็ต้องไม่น้อยกว่า15 วัน เพราะ15 วันในระวังหลักสูตรได้นะฮะ แล้วก็ใช้การสอนทั้งภาคเช้าทั้งภาคบ่ายและอบรมภาคกลางคืนเจริญกรรมฐานภาคกลางคืน ก็แสดงวันหนึ่งก็ได้3 ครั้ง อย่างที่ วัดบวรเนี่ยนอกจากกำหนดอย่างนั้นแล้วเราก็มีการสอนในภาคเช้า ก็ไปถึง 4:30 น.แล้วก็จากนั้นก็บ่ายโมงก็จะอบรมพิเศษ จากนั้นก็ 2:30 น.ก็สอนต่อ ในวันพระ ตอน 1 ทุ่มก็จะอบรมกรรมฐาน เปิดตะวันพระมันก็แสดงว่ามี4 ครั้ง แล้วก็ แจกหนังสือให้เอาไปอ่าน เพื่อให้หมายความว่าคนที่บวชเนี่ยควรจะใช้ เวลามันคุ้มค่า ไม่จะบวชมาตั้งวงคุยกันมานั่งกินน้ำชากันมานั่งฉันน้ำดื่มกันมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ควรจะได้ประโยชน์จากการบวช ถ้าตอบไม่ได้ไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องบวชเขาไม่ได้บังคับ มันเป็นประเพณีของประเทศไทย ที่เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยสมัยสุโขทัย แล้วก็มาเริ่มเข้มข้นขึ้นในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมไสโลกนาถ ในการต่อมามันก็กลายเป็นค่านิยม กำหนดขึ้นไว้ว่าลูกผู้ชายไทยทุกคนต้องบวช ถามว่าใครกำหนดล่ะ ก็พ่อแม่นั่นแหละกำหนด ต้องการให้ลูกได้รับการฝึกปรืออบรม ในการต่อมาการสามก็กว้างขวางขึ้นสามารถจะเรียนได้หลายรูปแบบด้วยกัน ไม่บวช ก็ไม่บวชถ้าไม่มีศรัทธาอยากบวช ไม่มีข้ออนุญาตพิเศษด้วยการ ห้ามเป็นพิเศษอะไร เป็นเรื่องศรัทธาของบุคคลเหล่านั้นเป็นประการสำคัญ ศรัทธาจะบวชก็ได้ไม่ต้องการจะบวชก็ได้ก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าบวชก็ต้องปฏิบัติภารกิจของพระภิกษุสามเณร ตามสมควรแก่กาลเวลา ต้องฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี